สวัสดีวันนี้มาอยู่กับผมมิสเตอร์ rof fack นะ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 ที่จ้านะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เราจะมาสร้างมั่วนะครับผม อืมเราจะมาสร้างมั่วสร้างอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ นะครับ โอเคเอาเสียงโอเคไปเริ่มเลย โอเคถ้ามีเสียงรบกวนขอไปด้วยนะครับ โอเควันนี้ไม่มีอะไรมาก แค่มาสร้างอะไรก็ไม่รู้นะครับ อือ มีอะไรทำมาสร้างมั่วเลย แล้วไม่มีคลิปลงด้วย ว้าว ว้าวว้าว เดี๋ยวเราจะมา สร้างอะไรดีครับวันนี้ เอ้ยนี่หินใหม่หินใหม่ นี่หินใหม่ นี่ เอา เขาผิดอัน ซาด มาเข้าตรงนี้เฉยเลย อืมเข้าผิดหน้าเฟลเลยหน้ากูแตกเลย หน้ากูแตกเลยนะ เข้าเฟลอ้าว เด้งออก เขาใหม่ อ่ะหินนี่หินใหม่ นะ หินนี้เป็นหินใหม่แล้วมีอะไรใหม่ ก็ไม่มีละ อ่ะ ถ้าใครอ้าว อยู่มากดนี้โอ้โหสัตว์ อือหือไอ้เหี้ย นี่แหละอ่ะ หินนี่นะผม เราเอาวางตรงนี้นะ หินนี้มันจะได้จากในนรกนะครับ เอาชีวิตรอดนะได้จากในนรก โอเครอแป๊บหนึ่งนะ ผมจะปรับเป็นโหมดชีวิตรอดแป๊บหนึ่งครับ โอเคเปลี่ยนมาแล้ว เปลี่ยนมาแล้วเราเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ดูนี่ครับตรงชมดูนี่ครับ นะนะเข้าไปปุ๊บนะเราหมุนไปที่เรานะก็ต้องวางดอกไม้ไว้นี้แบบแรกผมจะกดดูนะ ครับ อ่ะเลือดมันก็จะลดใช่ไหม เห็นตรงนี้ไหม ไอ้เหี้ยตายตายตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเออแต่เรามันจะลด เราตายได้นะ หาได้จากนรกเลยนะ นี่ตายเลย ทีก็ประมาณนี้ก่อนนะก็มีคลิปลงนะ ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยๆให้ผมคลิปต่อไปครับก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผมนะวันนี้บ๊ายบายครับ